I like my girls pretty so fine. One plus the nine. I get me going, might just blow it. I like my girls pretty in the face. Art is the frame.
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาลองแต่งหน้าไปคอน J-Hope กันเผื่อแบบ save ref นี้ไว้ไปแต่งคอนก็ได้อะไรอย่างนี้ และตอนนี้ฉันกำลังใส่เสื้อของ J-Hope อยู่ น่ารักไหม คือจะไปคอน J-Hope ก็ต้องซื้อไปแล้วไหม อันดับแรกขอเตรียมผิวก่อน หลังจากที่ล้างหน้าเสร็จแล้วนะคะ ติก็จะใช้โทนเนอร์ของลากาตัวนี้สูตรสิวเลย ประโยชน์ของมันนะคะ หลักๆเลยก็คือช่วยให้หน้าเย็น พอหน้าเย็นแล้วอ่ะมันก็จะแต่งหน้าติดทนมากขึ้น คือเวลาไปคอนอะต้องแต่งหน้าที่แบบต้องแน่นอะแน่นพอๆกับสงกรานต์เลยเพราะว่าเพราะว่าการจัดคอนที่ประเทศไทยมันร้อนทุกคน แล้วจัดที่ Impact ร้อน จัดราชมังยิ่งร้อนคอน J-Hope รอบนี้จัดที่ Impact นะคะ อย่างน้อยมันก็มีร่มเยอะกว่าราชมังจากที่เคยไป แต่ว่าถ้าอยากให้เตรียมผิวแบบแต่งหน้าติดจริงๆนะ ตอนกลางคืนอ่ะก็ต้องมาร์กหน้าด้วย มาร์กที่ตัวเองชอบใช้ได้เลย ทุกคนเวลาจะไปงานสำคัญหรือว่าอะไรก็ตามนะ อย่าพยายามเปลี่ยนสกินแคร์ใหม่ ให้ใช้สกินแคร์เดิมที่มีอยู่แล้วดีที่สุด คือเราไม่รู้สกินแคร์ที่เราเพิ่งได้มามันจะแบบทำให้เราแพ้หรือเปล่า จะมาร์กไว้จนกว่าหน้ามันจะเย็น แล้วระหว่างนี้ทำอะไร ไปแต่งตาก่อน ตีจะใช้ eye primer ตานะคะ ของจาวินเดอร์โซอันนี้เลย ถ้าใครเป็นคนที่หน้ามันหรือว่าหนังตามันเนี่ย ต้องใช้ eye primer ตาเข้าช่วยค่ะทำให้อายแชโดว์ของเราเนี่ยไม่เป็นคราบระหว่างวันคือดีมาก ลืมบอกแล้ว ref แต่งหน้าของเราก็คือ ref นี้นะคะ ปึ้ง เน้นแดงๆ เน้น glitter หน่อย เพราะว่าธีมคอน J-Hope รอบนี้ชีแบบแต่งสีแดงแต่งสีดำอะไรอย่างเงี้ยแบบเลิศๆขอปรับสีตาก่อนนะคะ จะใช้ ทรี ซี อี รุ่นนี้เลยนะคะ จะเป็นสีออกน้ำตาล แล้วก็จะใช้แปรงแต่งหน้าที่มีอยู่เลยนะ จุ่มไปกับสีนี้ เอามาทาบริเวณทั่วเปลือกตาเลยนะคะ จะทาเปลือกตาก่อนนะคะ พวกตาล่างเนี่ยอย่าเพิ่งทาเพราะว่าเดี๋ยวจะลงรองพื้น แล้วก็จิกสีนี้ขึ้นมา ทาบริเวณกลางตาไปเลยค่ะ แล้วก็สีที่เข้มขึ้นแบบนี้ที่หางตา แล้วก็ใช้มือเปล่าๆนะคะ เกลี่ยหน่อย หรือว่าทุกคนจะจำไว้ว่าสีอ่อนๆอะที่หัวตา ก็สีเข้มที่หางตาก็ได้ค่ะ เป็นแบบการสร้างแสงและเงา แล้วก็จะใช้ฟาวโนนะคะ เอาสีเทาออกมา ทาไปที่หางตาแบบนี้ สีน้ำตาลที่เข้มขึ้น หางตาเหมือนเดิม พวกสีเข้มๆนะคะ จะทาที่หางตาอย่างที่บอก แล้วก็จิกสีอย่างนี้ ทาหางตาอีกแล้ว เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเพิ่มโทนสีแดงเข้าไป จะใช้ของแฮกการ์ดอันนี้นะคะ ก็จะมีสีแดงๆแบบนี้ หรือใครที่ไม่มีสีแดงใช้ลิปสติกทำก็ได้ค่ะ ทาสีแดงตรงที่เป็นแถวเงาเหมือนกันนะคะ นี่ แล้วก็ blend ค่อยๆทำ สีแรงๆอย่างเงี้ยต้องค่อยๆทำทุกคน เราก็ทาตรงหางตาเยอะขึ้นมานิดนึง แล้วก็ปัด ใช้นิ้วปัด แล้วก็จิ้มสีดำ ทาที่หางตาที่แปลว่าห่างจริงๆตรงบริเวณนี้ ปึ้ง ปัดออก ทา ปัด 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 เราจะใช้ contour อันนี้นะคะของ Flower No เบอร์สอง สีมันจะเป็นอย่างนี้ ให้จิ้มสีขาว เราก็จะทาตรงหัวตาแบบนี้ พุ่งๆ ไฟหน้ามาแล้ว แล้วเราก็จิ้มไฮไลท์เข้ามาหน่อย ทาตรงหัวตาซ้ำๆ ให้มีแบบความเหลื่อมๆ แล้วเราก็ขอกลับมา palette ทรี ซี อี อันนี้ก่อน คราวนี้คือจะจิ้มพวก glitter แล้ว ใช้ glitter อันนี้ อุ้ย เราจะทาบริเวณกลางเปลือกตาเลยทุกคน นี่ อืมเวลาไปคอนมันก็ต้องแบบสวยๆดีวะอาร์มี่ จะใช้ glitter สีขาวของเขาอันนี้ หัวตาไปเลยค่ะ ไล่ขึ้นมา คือพุ่งมาก แล้วเราก็จะวาดเส้น liner นะคะ จะใช้ของ Tony Moly เลยเบอร์หนึ่ง มันจะเป็นหัวแปรงแบบตัดๆแบบนี้ เหมาะกับมือใหม่ที่หัดฝึกเส้นอายไลเนอร์มาก จิ้มๆเข้าไป มา warm ไว้หลังมือก่อนทุกคน นี่อุ้ยเส้นชัดมาก แล้วเราก็ค่อยๆกรีดจากหางตาอย่างนี้ ลุคนี้มันจะมีความวิงขึ้นหน่อยนะ ประมาณนี้ ได้แล้วเส้น liner เห็นไหม เราจะใช้อายไลเนอร์ของเคทนะคะ อันนี้เลยสีดำ จะมาเติมพวกเส้น liner ให้มันมีความคมชัดมากขึ้น แล้วเราอยากให้ตาของเรานะคะ มีความชัดมากขึ้นอีกก็จะใช้ liner ของ Canmake สีเทาอันนี้เลยค่ะ เบอร์ สิบเอ็ด มาทาบริเวณตรงขอบตาอย่างนี้นะคะ แล้วก็จะติดขนตานะคะ ใช้อันนี้เลยทุกคน <laughs> กล่องมันเละหน่อยนะ เพราะว่าใช้จริงใช้จัง อันนี้จะเป็น เจ ศูนย์ หนึ่ง นะคะ ทุกคนไม่รู้ว่าอ่านถูกไหม มันก็จะเป็นขนตาจับช่อแบบนี้ เราต้องดัดขนตาก่อนค่ะ ค่อยติดขนตา ไม่ว่าจะขนตาแบบไหนก็ช่าง เอาขนตาติดบนขนตาจริง ตรงเส้น liner เราเลยค่ะ นี่ พุ่งและเวลาจะติดนะคะ หักข้อมือขึ้น ก็จะได้ขนตาแบบแพรๆอย่างนี้ พอมีขนตาลุคมันดูแบบ ดูเต็มเปรียบเทียบ แต่ตอนนี้นะคะ จีขอเอาพวก toner pad ออกก่อน เพราะว่ามันน่าจะซุ่มซื้นพอละแม่ เวลาออกก็ วนก่อน วนทั่วหน้าเราก่อน แต่ตรงแก้มเย็นก็โอเคแหละวันนี้ฉันเหมือนช้างบาร์บี้อะ อย่างนั้นเลย แล้วก็มาลง skincare นะคะ จีจะใช้ Bobbi Brown ตัวนี้เลย เวลาลงตัวนี้ปุ๊บก็คือไม่ต้องบำรุงอะไรเยอะเลย ทำให้แต่งหน้าติดทนมากขึ้นมากทุกคน แล้วจีก็จะใช้กันแดด Clear Note ตัวนี้ค่ะ นวดวนนิดนึง แล้วก็วนให้กันแดดซึมเข้าหน้า ทุกคนกันแดดสำคัญมาก ยิ่งเวลาไปคอนนะ เจอแดดแน่ๆอ่ะ อุ๊ย ระหว่างนี้เรามาเล่าเรื่องราวของบังทันดีกว่า คือโทษนะ ฉันรู้สึกเครียดมาก ฉันอัดคลิปนี้เพราะว่า ฉันกลัวทำออกมาได้ไม่ดี ก็เลยไม่ค่อยได้พูดนอกเรื่องเลย มีแต่สอนอย่างเดียว คือฉันตามบังทันมาตั้งแต่สมัย Save Me เว้ยทุกคน แล้วเป็นติ่งด้วยความบังเอิญด้วย คือฉันน่ะรู้จักบังทันมาตั้งแต่บังทันเดบิวต์เลยนะ คือเพื่อนก็เอามาเปิดให้ฟังว่าเฮ้ย วงนี้เจ๋งนะ วงนี้เต้นดี เราก็แบบ อืมอืมก็ดีนะ แต่ว่าตอนนั้นเราเป็นแอลอยู่ ก็เลยแบบโฟกัสไปที่ เอ็กโซ อะไรอย่างนี้ แล้วทีนี้จีอ่ะก็ไม่ค่อยได้ตามแอลแล้ว เนื่องจากปัจจัยหลายๆอย่างทั้งการลงการเรียนด้วย แล้วแล้วทีนี้เพลง Save Me ก็บังเอิญ run มาตลอดเลยทุกคน จีก็แบบเออเพลง Save Me ก็เพราะดีนะ ก็ฟังไปเรื่อยๆอ่ะ แล้วก็ดู เอ็ม วี ใช่ปะ ก็สะดุดตาคนหนึ่ง นั่นก็คือ J-Hope แล้วแบบ คืออะไรไม่รู้แต่ว่าฉันรู้สึกว่า J-Hope อะดึงดูดฉันมากๆเว้ย ไม่ว่าคนอื่นใจอะไรก็ตาม แต่ฉันก็จะมองแต่ J-Hope อย่างเดียว เพราะว่าอย่างหนึ่งเลยเขายิ้มน่ารักมากทุกคน แล้วทุกครั้งที่ เอ็ม วี Save Me เล่นมานะคะ จีก็จะมองแต่ J-Hope เท่านั้นไม่รู้เพราะอะไร แล้วทีนี้จีก็แบบฟังเพลง Save Me ไปเยอะๆมากขึ้นทุกวันใช่ไหม สุดท้ายก็คือ เฮ้ย เราปฏิเสธไม่ได้ที่จะแบบชอบเพลงของบังทัน เริ่มหาข้อมูลเกี่ยวกับบังทันนี่ พอเราเริ่มหาข้อมูลสมาชิกบังทันปุ๊บแปลว่าอะไร แปลว่าจะเป็นละ จะเริ่มแล้ว ไปไปมาเรากลายเป็นอาร์มี่เฉยเลย ก่อนไปไหนเราจะเราจะลง primer ของ Estee Lauder นะคะ สุดท้ายแล้วอ่ะเราก็มาเป็นอาร์มี่จริงๆ จากการที่เป็นแฟนเพลงในวันนั้น ฉันว่าหลายๆคนน่าจะเป็นแบบฉันเว้ย คือเพลงบังทันมันแบบช่วยเราได้เยอะจริงๆอ่ะอ๋อขอกูกลับมาอีกเวลาจีจะลงนะคะ จีจะเอามาวางไว้ที่หลังมือแบบนี้ แล้วเราก็วน primer ไว้นิดนึง แล้วเราก็ค่อยๆป้ายจากกลางแก้มแล้วค่อยๆไล่ลงมาเรื่อยๆ อย่างนี้ ถ้าให้แนะนำอีกอันนึงก็คือของมิลเล่ทุกคนหาซื้อง่าย แล้วก็มีแบบซองด้วยให้ทุกคนได้ลองใช้ จนกระทั่งบังทัน comeback Blood Sweat and Tears อันนี้คือปึ้ง คือเราอยู่กับเขาตั้งแต่เขาปล่อย teaser แรกๆ แล้วฉันชอบคอนเซ็ปต์ Blood Sweat and Tears มาก แค่แบบเขาเรียกว่าอะไร teaser ย่อยๆ มันก็เลิศแล้วอะมันเป็นงาน art งานศิลปะมากๆอะมันแฝงข้อคิดอะไรไว้เยอะมาก เล่นกับตำนงตำนานอะไรอย่างงี้ แล้วก็จะเป็นสมัยที่อาร์มี่พากันวิเคราะห์ teaser แต่ละ teaser ว่ามันเป็นอย่างนี้นะเจโฮปต้องเกี่ยวกับอันนี้นะชูก้าเกี่ยวกับอันนี้นะ เฮ้ย เป็นการติ่งที่คึกคืนมาก ฉันชอบมาก มันดูมีอะไรให้ทำ แล้วจิก็ชอบมากๆ เพราะว่าเจโฮปได้ทำ intro ครั้งแรกก็คือแบบยิ่งชอบเลยทั้งท่าเต้นทั้งเพลง intro ก็คือแบบ มันทำถึงอ่ะนึกออกปะฉันเชื่อว่าเมนเจโฮปจะเข้าใจนึกออกใช่ปะมันแบบ เจโฮปมีบทบาท แล้วแบบยุคนั้นอ่ะฉันก็คอยโหวตคอยเชียร์บังทันมากให้ได้พวกเมลอนมาม่าอะไรอย่างเงี้ย คือทั้ง stream เพลงทั้งโหวตแบบจริงจังมากในยุคนั้น แล้วก็ขอวกกลับมาการลงรองพื้นนะคะตีจะใช้ spatula แล้วก็ถาด รองพื้นอันนี้ในการช่วยลง และงานผิวคืองานที่สำคัญที่สุดค่ะ ตีจะใช้รองพื้น L'Oreal ฝาแดงตัวนี้ อันนี้คือ the best number one เหมาะมากกับการไปคอนแล้วลงผิวง่ายมากแล้วราคาถูก ตีจะใช้หนึ่งปั๊มแบบนี้นะคะ ปึ้ง แล้วตีก็จะเอามาวนๆแบบนี้ ตีก็จะใช้ spatula นะคะ แนบรองพื้นไปกับผิวแบบนี้ แบบบางๆทุกคน จะใช้พวกฟองน้ำอย่างนี้นะคะ เอามาตบให้เข้าผิว ทุกคนจะเห็นใช่ไหมว่ามันบางมากแบบเฮ้ย ลงแบบนี้ดีหรอ เชื่อฉัน ลงแบบนี้นี่แหละดีแล้ว จะทำให้ไม่หยาแล้วก็ติดทนมากขึ้น คือฉันบอกเลยนะว่างานผิวอะให้เวลากับมัน บางๆ แล้วก็ใช้ฟองน้ำตบ คือเราต้องไปทำอีกข้างหนึ่งเพื่อรอให้ฝั่งเนี้ยเสร็จตัวค่ะ แล้วเราก็กลับมาลงอีกข้างหนึ่ง ลงแบบเดิมเลย แล้วทำอย่างนี้ซ้ำไปเรื่อยๆ เป็น layer ค่อยๆวิวไป จะกี่ชั้นก็ได้แล้วแต่ทุกคนจะพอใจเลย จากประสบการณ์ที่ใช้วิธีนี้ไปหลายๆงาน อันนี้แหละ work สุด รองพื้นมันชอบลงชอบไหลใช่ปะ แต่การที่เราลงแบบเนี้ยรองพื้นมันจะแนบผิวมากที่สุดอะ หน้าผากก็ให้ลงจากตรงกลางก่อนนะคะ ค่อยไล่ไปบริเวณอื่นๆ อ่ะวกกลับมาเรื่องติ่งต่อ เกิดว่าถามว่าเพลงที่ฉันชอบสุดในบังทันคืออะไร ฉันชอบ Spring Day มาก ฟังแล้วน้ำตาไหลจริงทุกคน แต่ฉันฟัง Spring Day ครั้งแรก ฉันแอบโมโห เรื่องอะไร ตอนที่ฟัง Spring Day ครั้งแรกอะฉันก็มองหาท่อนของ J-Hope เว้ย ซึ่งมันไม่มี มันแบบ เฮ้ย ท่อน J-Hope อยู่ไหน ท่อนร้องอยู่ไหน อะไรอย่างงี้ คือเวลาเราจะเป็นเมนใครอะเราก็ต้องมองมองหาเมนตัวเองอยู่แล้วนึกออกปะท่อน J-Hope มันไม่มี ฉันก็นอยแล้วเมน J-Hope หลายๆคนก็นอยเรื่องนี้เว้ย แล้วทีนี้ก็แบบพอมาฟังเพลงดีๆอีกทีนึงอะ J-Hope เป็นคอรัสในท่อนฮุกเพราะว่าแบบเฮ้ยทำไม J-Hope คือ J-Hope ชีเป็นเมนแรปคือจริงๆแล้ว J-Hope เก่งทุกอย่าง คือชีเป็น rap line นึกออกปะฉันนึกว่าชีจะมาแรปชีเป็นคอรัสเฉยเลย แต่พอ stage ออกมาจริงๆอะ J-Hope จะเป็นคนร้องเปิด แต่ยังไงอะฉันก็ชอบเพลง Spring Day ที่สุดทุกคนทั้งความใหม่ดีเพลงก็เพราะแล้ว J-Hope ร้องเยอะ ก็เลยเมน J-Hope ก็เลยดีใจมากๆที่เมนตัวเองร้องเยอะ แล้วทีนี้แปลว่าอะไร แปลว่าฉันอยู่บังทันในยุค Wings บัม Wings แล้วคอน Wings ก็มาอยู่ที่ไทย อันนี้คือเป็นการไปคอนเสิร์ตครั้งแรกในชีวิตของฉันก็คือคอนบังทันนี่แหละ อยู่ม ห้าใช่ปะคือฉันเป็นเด็กสาวอุบลราชธานีจ้ะ ฉันก็ต้องบินมากรุงเทพเพื่อคอนนี้โดยเฉพาะ แล้วเป็นจังหวะที่ดีอยู่นะ เพราะว่ามันมันจัดในช่วงปิดเทอมแม่ก็เลยให้ไป ฉันจำได้เลยว่ามันจัดที่ Impact แล้วฉันไปก็คือบัตรยืนกลางหลุมเขาถามว่าเห็นชัดไหม เห็นชัด แล้วฟินมาก คือมันเป็นครั้งแรกที่เราได้เจอศิลปินเกาหลี แล้วเราเห็นชัดขนาดเนี้ย เห็นเมนตัวเอง เห็นทุกคนในบังทันมันก็ดีใจนะเว้ย มันยิ่งทำให้เราอะ hype บังทันมากขึ้นเรื่อยๆเนอะแล้วถ้าเป็นบั้ม Wings มันจะมีอัลบั้มโซโล่ใช่ปะทุกเออแต่ละคนมันก็จะมาร้องเพลงโซโล่ของตัวเองแต่เราได้ฟังเพลงมาม่าเขาใส่แบบเพลงมาม่าของ J-Hope อะน้ำตามันจะไหลทุกคนโอ้ยรักเมนตัวเองว่ะ แต่ว่าจริงๆแล้วใครเป็นอาร์มี่ก็ต้อง keep ติดอยู่แล้วค่ะทุกคน แต่ถ้าในคอนไม่ว่าคุณจะเมนใคร ให้ระวังคนนี้ไว้ เจโฮปฉันบอกเลยว่าหลายๆคนนะ มีแต่คนแบบมองเจโฮปอะเออไม่คิดว่าเจโฮปตัวจริงจะหล่อได้ขนาดนี้ออร่าขนาดนี้ ซึ่งของจริงเจโฮปตัวจริงหล่อมาก คิดดูนะว่าอะฉันเมนเจโฮปก็ต้อง bias เมนตัวเองอยู่พอสมควร แต่ถ้าคนอื่นมาชมเจโฮปอะมันยิ่งแบบโอ้ยนี่แหละทุกคนฉันบอกแล้วว่าเจโฮปอะเขาหล่อมากเขาเลิศมากเจโฮปกับนัมจูนคือหล่อมากหล่อแบบมากๆอะเข้าใจปะแล้วก็อีกคอนหนึ่งที่ราชมังฉันก็ไปทุกคนตอนนั้นฉันน่าจะประมาณปีสองมั้ง แล้วคอนมันจัดประมาณวันที่หกวันที่เจ็ดเมษายนคือมันเกิดฉันฉันยิ่งฟิน แต่ฉันพูดเลยนะว่าราชมังอะโคตรร้อน ร้อนมากแบบมันไม่มีที่บังแดดที่บังแดดมันมีแต่มันมีน้อยมากทุกคน แต่ข้อดีก็คือมันกว้างใหญ่ไพศาลและและอะไร เป็นวงเคป๊อปแรกๆที่ได้จัดราชมังนี่อาร์มี่แบบสวยเลย แล้วเวลาไปคอนฉันชอบอะไร ฉันชอบ giveaway <laughs> ฉันก็เลยแบบ คือฉันไปคอนที่ราชมังตั้งแต่ประมาณ สิบโมง เพื่อที่จะไปล่า giveaway อะแล้วแบบยิ่ง J-Hope มาจัดคอนเดี่ยวที่ไทยอะเข้าใจปะว่าฉันเมน J-Hope อะมันคือมันดีใจขนาดไหน เพราะฉะนั้นไปคอน J-Hope รอบนี้ ฉันก็จะมาขอล่า giveaway นะคะ ใครที่แจก giveaway มาบอกจีได้จีจะไปหาจีอยากได้ giveaway โดยเฉพาะ giveaway J-Hope คือ อ่ะทุกคนลืมลงงานผิวก็จะจีก็จะลงประมาณนี้นะคะ ประมาณสามชั้น แล้ววิธีเช็คว่ารองพื้นมันอยู่ตัวยังให้เอานิ้วเปล่าๆของเรานะคะ แนบไปที่รองพื้นอย่างนี้ นี่ ถ้ามันไม่มีติดนิ้วออกมาแปลว่ามันได้ที่แล้วรองพื้นมันแนบไปกับผิวแล้ว แบบเนี้ยมันโคตรจะติดทนเลยทุกคน แล้วก็จะเซตแป้งฝุ่นนะคะ ใช้ของ ทู พี อันนี้เลย นี่คือราคาถูกแล้วคุ้มมันดีมีอยู่จริง เบรกที่ใต้ตาอย่างนี้นิดนึง แล้วเราก็มาแต่งตาล่างต่อได้เลย ก็จะใช้สีเดิมจากที่เคยแต่งมาแล้ว จิ้มพวกสีน้ำตาลอย่างนี้ แล้วก็มาระบายตรงตาล่าง แล้วเราทำ dolly eye นะคะ จะใช้ชิลทูเบอร์หนึ่งอันนี้เลย อันนี้คือดีมาก เขียนง่ายแล้วก็เหมาะกับมือใหม่ด้วย เวลาวาด dolly eye นะคะ เกรงตาวาดไปตรงกลางตาอย่างนี้ ปึ้ง อย่างนี้ เห็นไหม คือพอมี dolly eye ปุ๊บ ตามันดูแบบ เฮ้ย ถูกต้องเวอร์แนะนำให้ใช้แบบดินสออย่างนี้นะคะ เพราะว่ามันจะได้วาดง่ายๆ แล้วมันก็ด้วยความที่มันเป็นแท่งอย่างเงี้ย มันก็จะ specific control ได้ง่าย อะไรประมาณนี้ dolly กล้าแสดงออกของเรา แต่มันยังไม่เสร็จแค่ กลับมาจิ้มสีแดงๆอย่างเงี้ย จิ้มเสร็จแล้วนะคะ เอามาลองที่มืออย่างนี้ แล้วเราก็วาดขอบตาด้วยสีนี้แหละ ว่าเรามาธีมแดงใช่ปะล่ะ ก็ต้องมีสีแดงบ้าง มาวาดตรงขอบตาอย่างนี้นะคะ แล้วก็ปัดออก ขอบตางี้เกร็ง แล้ววาดขอบตาล่าง มาและ dolly eye คือถูก เอาสีขาวๆอย่างเงี้ย ทาไปตรงกลางก่อน เพื่อแบบว่าให้มันติดทนมากขึ้น ให้พี่โฮปหาเราเจอจาก dolly eye นะคะทุกคน เป็นใครๆก็หาเจอ แล้วจิก็จะใช้มาสคาร่านะคะ ของ Judy Doll อันนี้เลย เกร็งตาแล้วมองอย่างนี้ไว้ แล้วเราก็ปัดได้เลย แล้วก็เวลาจับช่อนะคะ ให้ตั้งมาสคาร่าขึ้นแบบนี้ เราก็ปัดอย่างนี้ ว่าเราจะใช้แหนบในการช่วยจับให้มันแบบเป็นคู่มากขึ้นก็ได้ค่ะ จับเฉยๆนะ ไม่ต้องหนีบมันออกมานะ งานคิ้วนะคะ จะใช้ที่เขียนคิ้วของเคสอันนี้เลย เขียนตามคิ้วที่เรามีได้เลย ก็จะเน้นให้เขียนแบบยาวๆนะคะ เพราะว่ายิ่งคิ้วยาวยิ่งดี เมื่อก่อนก็จะแบบไม่เขียนนะ แต่ปัจจุบันเขียนเถอะ เพราะว่ากันคิ้วพลาด แล้วเราก็จะย้อมสีคิ้วนะคะ จะใช้มาสคาร่าของเคสอันนี้เลย คือว่าคิ้วจีอะเข้มมากใช่ปะ ต้องใช้มาสคาร่าคิ้วสีที่อ่อนๆแบบเนี้ย เอามาป้ายให้มันแบบมีความ soft ละมุนนี ละมุนเวอร์ แล้วทีนี้พอแบบว่าจีอยู่มหาลัยใช่ปะ ประมาณปีสามปีสี่อะจีก็ไม่ค่อยได้ตามบังทันแล้วค่ะ เพราะว่าโควิดด้วยอะไรด้วย แล้วก็การเรียนที่หนักมากขึ้นด้วยค่ะ แต่ถามว่าบังทันก็ยังอยู่ในใจไหม ยังอยู่ตลอด ยังอยู่เสมอ แต่ว่าไม่ค่อยตามหนักๆเท่าตอนเรามัธยมแล้ว น่าจะด้วยวัยด้วยอะไรด้วยอะ แต่เราก็แบบเหมือนเราเต็มที่กับตัวเองในติ่งในยุคนั้นไปแล้วอะ แต่พอถึงจุดที่เราแบบแค่มองเขาจากไกลๆมันก็พอแล้วอะ มันมีอยู่จริงเว้ย ใครที่คิดว่าเลิกติ่งไม่ได้ คือคือฉันก็ยังอยู่ในวงเวียนนี้อยู่ดีแต่ว่ามันมันไม่ได้ hype หนักๆเท่าตัวเองเมื่อตอนเด็กแล้วอะต่อต่อฉันจะ contour จมูกนะคะ ใช้ของ Flower No อันเดิมเลย contour ไปอย่างนี้ ปล่อยของโลกมาแล้วค่ะ contour ตรงๆไปแบบนี้เลยนะคะ แต่ฉันว่าหลายๆคนเริ่มเป็นเหมือนฉันเว้ย พวกที่ติ่งตั้งแต่ Gen สอง Gen สามอะก็คือแบบถามว่าติ่งไหมมันก็ติ่ง แต่เขาไม่ได้เท่าเมื่อก่อน แต่เราก็มองเขาเป็นแรงบันดาลใจก็ได้ เป็นที่พักในตอนที่เราเหนื่อยก็ได้ เพิ่มเติมก็คือเรามีกำลัง support เขามากขึ้นแล้ว เพราะว่าเราแบบโตขึ้นแล้วเรามีงานมีการทำแล้วก็เอาสีขาวๆอย่างนี้ ทากลางจมูกเพื่อเป็นแบบแสงและเงาจริง จะติ่งตั้งแต่บังทันเดบิวต์ติ่งตั้งแต่กลาง ติ่งตั้งแต่สมัยไหนอะไรอย่างเงี้ย หรือเพิ่งมาติ่ง ก็เป็นติ่ง สุดท้ายเราก็เป็นแฟนคลับบังทันเหมือนกัน ทุกคนเท่าเทียมกันหมด อยากให้ทุกคน support สิ่งที่เราชอบ เท่าที่เราไหวแล้วไม่เหนื่อย จะเป็นการติ่งที่มีความสุขที่สุด เราก็ลืมบอกว่าเอาไฮไลท์อะมาทาที่กลางจมูก ที่มีแสงและเงา จมูกพุ่งอะปึ้ง จะใช้ ทรี ซี อี นะคะสีนี้ใช้แปรงพุ่มเล็กๆแบบนี้นะคะ มาปัดหน้าแก้ม ลุคนี้ก็คือปัดแก้มเบาๆนะคะ เพราะว่าตาเด่นแล้ว แล้วก็จะใช้ป๊อปป๊อปเขาเรียกว่าอะไรไม่รู้เป็นแบบ setting power อะดีมากอันนี้หน้าพุ่ง ปึ้ง เห็นไหมล่ะ ถูกต้องอะนะ แล้วตะกี้บอกว่าแก้มไม่ต้องเด่นมากตอนนี้แก้มเด่นกว่าตาละ J-Hope เห็นเราจาก makeup ที่เลิศขนาดนี้ แล้วก็จะใช้ blush ของมูดนะคะ เบอร์สิบเอ็ด ปัดไปเลยอันนี้คือสวยมากมีไฮไลท์ในตัวด้วยดู ปึ้ง คือ blush on อะใครเขาจบตัวเดียวเหมือนลิปไม่มีค่ะเนี่ยก็ทาอย่างนี้ละแถวปากค้าง ในส่วนของการทาปากนะคะ ติจะใช้ลิปของ Color Key นะคะ เบอร์สองรุ่นนี้เลย เอามาป้ายขอบขอบปาก เพื่อสร้างความเจอ แล้วก็เห็นตัวเองในตอนนี้ก็นึกถึงตัวเองตอนที่ไปคอนแรกๆเนาะ ไม่แต่งหน้าเลย คือสมัยนั้นมันไม่มีเครื่องสำอางที่เยอะเท่าปัจจุบันนึกออกปะแล้วเด็กม ห้าในยุคนั้นอะมันไม่แต่งหน้าเว้ย มันไม่ได้มีเครื่องสำอางเยอะเท่าปัจจุบันอะแล้วเราก็จะใช้ lip liner ของ Heart Percent ใช้เบอร์สองนะคะ มาวาดขอบปากอีกให้มันมีความเจอ แล้วจีก็จะใช้ อี ทู ดี Tint Oil นะคะ เบอร์สองทากลางปากงี้ ทางี้ แล้วก็ทาข้างบน อย่างนี้ ถูกต้อง ขอตบด้วยแป้งฝุ่นอีกรอบ เพื่อเซตให้คงทนมากขึ้นแกเวลาไปคอนมันร้อนนะเว้ย คือหน้าสวยมาก แต่ว่ายังไม่เสร็จ เพราะว่าอะไร ในเล็บมันมีพวกกากเพชรจุดๆ ไปคอนมันต้องจัดเต็ม และฉันก็มีอันนี้ เพชรเม็ดสีแดงพอดี จะใช้กาวของ Cosluxe อันนี้ จิ้มกาวที่ตรงนี้ก็ได้ จิ้มไปเลย แปะไป เออ อันนี้ง่ายสุด เวอร์แต่งหน้าหนึ่งชั่วโมงแปะเพชรอีกสองชั่วโมง กว่าจะเสร็จงั้นเดี๋ยวขอตัวไปแปะเพชรก่อน นี่ไปติดพวกเพชรมาเสร็จแล้วก็จะเวอร์วังประมาณนี้บอกแล้วว่าพอติดเพชรปุ๊บหน้าเต็ม แต่ฉันอยากได้วิ้งกว่านี้ เพราะฉะนั้นก็จะเอาพวก glitter ต่างๆนะคะ อันนี้ของ ทรี ซี อี ให้มันแบบ glitter จบด้วย setting spray นะคะ จะใช้ของ Dancing Me เลย เสร็จแล้ว แต่งหน้าไปคอน J-Hope เครื่องหน้าก็จะอย่างนี้ เป็นไง คุณโลด เดี๋ยวขอไป finish look อีกทีก่อนนะ และนี่ก็คือ finish look ของเราในวันนี้นะคะ เป็นยังไงคือสวยฉ่ำ พร้อมขึ้น stage ไหม ธีมดำแดง เราก็จะไม่น้อยหน้าเด็ดขาด จีไปทั้งสองวันเลยนะคะ ทั้งวันที่ สิบ แล้วก็วันที่ สิบเอ็ด คือจีอะจำโซนตัวเองไม่ได้ แต่ไปบัตร ห้าพันแปดร้อย กับ หกพันแปดร้อย มั้ง ยังไงก็ใครเจอกันทักทายกันได้นะคะ และถ้าใครแจก giveaway เรียกด้วยจะไปหา แล้วหวังว่าจะชอบลุคนี้กันนะคะ จีตั้งใจแต่งมาก แล้วก็แต่งหน้าลง YouTube ครั้งแรกก็จะมีแบบพูดงงๆบ้าง พูดตึงๆบ้าง แต่ว่าก็จะพัฒนาต่อไปค่ะสำหรับวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย enjoy นะคะ อาร์มี่
On the sky, wish on the star. 해가 있다면 꿈을 꾸고 싶다고.